สวัสดีครับก็ผมขอแนะนำ นะฮะผลิตภัณฑ์สินค้าอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมเป็นแบรนด์ข้าวนะครับว่า ยี่ห้อข้าวมงคลทิพย์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งในกลุ่มเกษตรปลอดสารรวมใจพัฒนาตำบลบางโลงนะครับ ในพื้นที่อำเภอคลองเขื่อนนี่เองนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ OTOP ของจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย อย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่มงคลทิพย์นี้นะครับผมสีเข้มๆมันเนี่ย ก็ได้รางวัลจากการคัดสรรมาในระดับ4ดาวนะครับก็ยี่ห้อมงคลทิพย์นะฮะแล้วก็มีอย.รับรองแล้วก็มีบาร์โค้ดนะครับเพื่อในการจัดเก็บสินค้านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นข้าวหอมมะลินะครับซึ่งผลิตในพื้นที่ของอำเภอคลองเขื่อนนะเป็นข้าวกล้องนะครับก็ได้รางวัลในการคัดสรรระดับ3ดาวมาเช่นกันในปีเดียวกันนะครับทั้ง2ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ผลิตนะยังปลอดภัยเป็นมาตรฐานออร์แกนิกนะครับเป็นระบบ PGS นะครับหมายความว่าเป็นออร์แกนิกแบบมีส่วนร่วมนะครับภายในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับทุกขั้นตอนพิถีพิถันนะครับในเรื่องของการปลูกตั้งแต่เริ่มการปลูกนะครับ เริ่มการผลิตในการสีแล้วผมก็ทำโรงสีเล็กๆในชุมชนเป็นของตัวเองด้วยนะครับเพื่อ ให้มั่นใจว่าในขั้นตอนการปลูกและการสีเนี่ยเราผ่านมาตรฐานแล้วนะในเรื่องของการแปรรูปนะครับในเรื่องของ packing นี้เองนะครับเราก็ทำเองนะครับ ในพื้นที่ของจำหน่ายเองเนี่ยก็จะมีพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ พื้นที่ โดยรอบจังหวัดโดยรอบนะครับแล้วก็มีไปมาบ้างในงานอีเวนต์ของจังหวัดนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ฟังนะครับอยากติดตามเนี่ยสามารถติดตามได้ในช่องทางการตลาดนะครับของจังหวัดฉะเชิงเทราเองนะครับใน OTOP Today หรือว่าจะเป็นตลาดเกษตรกรประจำจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งอยู่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหรือว่า ตลาดจริงใจซึ่งอยู่ในท็อปนะครับในห้างโรบินสันจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เราคัดสรรสิ่งที่ดีมีคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเพื่อได้สินค้าที่มีคุณภาพสินค้าที่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็มีสถานที่ผลิตสามารถติดตามและตรวจสอบได้ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมท้องทุ่งแห่งนี้ได้นะครับในเขตอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตาม OTOP Today ของจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ